สบายดีแน่
สบายดี
บางคนก็ว่าแม่นอยู่บ่เอื้อยเจ้าคือบ่คือกันแท้
เอื้อยงามกว่าบ่
อันนี้เป็นเอื้อยแบบ ลูกนอกพกเนาะ ข่อยนี่จะเป็นลูกในพก เอื้อยนี่จะเป็นลูกนอกพก ตอนเกิดเอื้อยนี่หมาจะคาบ แม่เกิดมาแล้วเป็นคนนี่นะ หมามันคิดว่าซี้นบัดนี้ มันก็เลยคาบเอื้อยเข้าไปนะ คาบเอื้อยเข้าไป พอดีไปทันอยู่ตลาด เกือบบ่มีชีวิต ไปทันอยู่ตลาด ก็เลยเก็บมาคืน
ก็เลยจังซี่วะ
ก็เลยสภาพตามที่เห็นนี่แหละ เบิ่ง EP 2 อ่ะ เอ้ย มันสิเบิ่งรถหยังวะบักห่าบิ๊ก มันสิเบิ่งรถหยังวะ มันสิเฮ็ดหยังวะ ทำอิดว่าสิบ่บอกได้ว่าสิไปเบิ่งรถนั่นนี่ ให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ แต่ว่าสิลงคลิปต่อก็เลยเบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็คลิปเบิ่งรถ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ตื่นเช้าที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ 10 โมง เพราะว่าฝนบ่ตก ทุกคนก็เลยตื่นเช้า มื้อนี้สิออกไปเอาเอกสารเนาะทุกคน ออกไปเอาเอกสารรถคันนี้นี่แหละเนาะ เพราะว่าข่อยถอกดาวน์เบิดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้ ไปเอาเอกสารก็คือเอาบัตรแข็งรถ เอกสารรถ เอกสาร 100 หั้นนะ แล้วก็ไปเอากระแจอีกหน่วยหนึ่ง แล้วก็ไปเซ็นว่าเฮาเป็นเจ้าของ 100% ก็เลยต้องไปแต่เช้าแน่ แล้วก็มีเวียกอีกเวียกหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนต้องถ้าติดตามนะว่าสิเป็นเวียกหยังตัวนี้นะ เห็นหลายคนคอมเมนต์ แล้วข้อยก็เลยสิจัดให้ตามที่ทุกคนว่าเลยซะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา กำลังจะไปฮับบ่าวโตนะทุกคน เห็นทุกคนถามหลายว่า Bigyai ข้อยบ่เคยเห็นเอื้อยเจ้าจักเทื่อ ทุกคนถ้าเบิ่งในคลิปเก่าๆ ข่อยประมาณหลายปีก่อน ก็น่าจะเห็นอยู่เนาะเอื้อย มื้อวานนี้ไปงานอันนั้นก็ งานศพก็บ่ได้ถ่ายนั่นนี่ให้ทุกคนเบิ่ง สบายดีแน่
สบายดี
บางคนก็ว่าแม่นอยู่บ่เอื้อยเจ้าคือบ่คือกันแท้
เอื้อยงามกว่าบ่
อันนี้เป็นเอื้อยแบบ ลูกนอกพกเนาะ ข่อยนี่จะเป็นลูกในพก เอื้อยนี่จะเป็นลูกนอกพก ตอนเกิดเอื้อยนี่หมาจะคาบ แม่เกิดมาแล้วเป็นคนนี่นะ หมามันคิดว่าซี้นบัดนี้ มันก็เลยคาบเอื้อยเข้าไปนะ คาบเอื้อยเข้าไป พอดีไปทันอยู่ตลาด เกือบบ่มีชีวิต ไปทันอยู่ตลาด ก็เลยเก็บมาคืน
ก็เลยจังซี่วะ
ก็เลยสภาพตามที่เห็นนี่แหละ
ก็เลยงามกว่าเก่าวะ
นี่ก็ลูกชาย โซโทน พวมมาแต่ไทย เอื้อยก็พวมมาแต่ไทย ไปทำงานอยู่ไทยจักปีวะจักปีแล้วไป
ปีปลายปีปลายปีปลาย
ปีปลาย ปีปลายได้เงินก็บ่อยากเว้าเลยเนาะ
ได้เงินหลายแล้วเว้ย
ตอนนี้ก็กลับมาพวมสิสร้างบ้านใหม่ให้น้องชายล่ะ เบาคำน้อยบ้านนา
สิมาอัดคลิปคือกันแหละพอได้หาเงินเนาะอยู่ไทยมันก็บ่ได้เนาะสิมาหนีในบ้านเฮาคือเก่า
เสียบ่ได้อยู่ไสมันก็อยู่ไสมันก็คือกันเบิดว่าแต่เฮา เป็นเฮาเอง ไปอยู่ไทยก็เดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นบาทก็บ่กุ้มคือเก่าแหล้วไปก็ได้มา40,000ก็ใช้เบิด40,000ได้50,000ก็ใช้เบิด50,000ก็ส่ำบ่ว่าอยู่ไสก็
บ่ทอบ้านเฮาเองดอก
คือกันเบิด รายจ่ายมันแฮ่งหลายอยู่ไทยแม่นอยู่ว่าได้เงินเดือนหลาย สมมุติว่าได้เดือนมาเดือนนี้ได้ 3-4 หมื่นแต่ว่ารายจ่ายมันก็หลายบัดนี้อ้าวมันบ่แม่นบ้านเฮาเดะ บ่จักค่าเช่าค่ากินค่าอยากอีกก็ส่ำบ่ว่า ก็บ่ต่างหยังจาก เฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาคือเก่า ตอนนี้กำลังสิไปส่งเพิ่นอยู่เรือนบ่โตเนาะเพิ่นสิเอารถจักรไปส่งลูกอยู่พู้น คันเขาว่างเขาก็สิไปส่งอยู่แต่ว่า คาเวียกหลายเนาะทุกคนเนาะ สิไปเอาเอกสารรถนี่ แล้วก็ต้องท่าติดตามใน EP ต่อไปเนาะว่าข้อยสิไปเฮ็ดหยังแหน่ เดี๋ยวสิบอกซะเนาะ EP ต่อไปก็คือสิไปเบิ่งรถ กระบะเพราะว่าได้เอกสารคันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเด้ ก็เลยสิไปเบิ่งรถกระบะ ไปเบิ่งรถกระบะ หลายคนก็แนะนำเนาะว่ารีโวรีโวรีโวจังได๋ก็ต้องรีโวพอจะซื้อมา ขายแล้ว ขายเพราะว่าขายแล้วมันจะกำไร ต้องเอารีโวจังได๋ก็เอารีโว อันนี้มันก็ขึ้นกับ ความมักเนาะคือข้อยถามว่ามักบ่รีโวก็ถึงก็มักอยู่แต่ว่าคันให้เลือกแท้ๆก็มัก พวกฟอร์ดอีสังเอา แล้วก็ถึงว่ามันสิขายรูปก็ตามนะเฮาคิดซะว่าเฮาซื้อมาขี่หั้นนะบ่ได้ซื้อมาขาย คันซื้อมาขายก็ พู้นแหละซื้อตัวมันสิเป็นกำไรพู้นแหละ อันนี้ซื้อมาขี่เนาะบ่ได้ซื้อมาขายก็เลยว่าบ่ได้สนซะเอาตามใจเฮาเองเอาตามใจสิ่งที่ข้อยมักนี่นะ สมมุติว่าเอารีโวไปมันก็บ่ถูกใจเดี๋ยวต่อไปไปหน้าก็โอ้ยเห็นรถคันใหม่ก็อยากได้นั่นนี่อีก เดี๋ยวคนก็ว่าโอ้เจ้าสิฟ้าวเอาอีสังรถเพราะว่า อันนั้นเจ้าก็มีรถขี่อยู่ ข้อยคิดซะว่าตอนนี้ข้อยยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ พวมสิ30ปี คือสิว่าเป็นหนี้ตอนนี้ดีกว่าเป็นหนี้ตอนเฒ่านะทุกคนเอาตอนใดมันก็บ่ต่างกัน สมมุติว่าข้อยต้องโฮมเงินเนาะสมมุติว่าข้อยดาว ประมาณ3ปี ดาว3ปีคันข้อยโฮมเงิน3ปีข้อยก็ไปซื้อสด แล้วก็ข้อยก็บ่มีรถขี่ข้อยต้องท่าอีก3ปีท่าอีก3ปีโฮมเงินนั่นนี่ไป มันก็เสียเวลาไปอีกสมมุติว่าคันข้อยเอาตอนนี้เลยปุ๊บมันก็บ่ต่างหยังจากการโฮมเงินนะเราอาจจะเสียดอกเบี้ยไปหน่อยหนึ่ง
บ่ได้ขี่
ซื้อใน3 ปีอยากบ่อยากก็ได้รถคือเก่าสมมุติว่าได้ตอนนี้เอามาตอนนี้แต่ว่าเป็นหนี้เขาเราก็หาใช้คือเก่ามันก็บ่ต่างหยังจากโฮม เงินที่เราได้มาเราก็ไปโปะให้รถโปะให้รถโปะให้รถก็ส่ำบ่ว่า ก็คือกันความหมายก็เท่ากัน เป็นหนี้ตอนนี้ดีกว่าเป็นหนี้ตอนเฒ่า เพราะว่ายังหนุ่มยังน้อยอยู่เดะมันยังสิได้เฮ็ดได้หาอยู่ ไผสิไปรู้เนาะอนาคตอีก10-20 ปีไปมันเฒ่าเป็นพยาธิพะเยามา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ่ายคลิปบ่ได้เป็นหนี้ตอนนั้นสิเอานิสัยมาใช้หนี้เขาได้ สมมุติว่า50 ปีเนาะจั่งไปดาวน์รถ50 ปีข้อยไปดาวน์รถ เฒ่าได้50 ปีนี่ แต่สิ เอาเหือแฮงนี่ซะแล้วมาใช้หนี้เขานะ มันก็ต้องเป็นหนี้แต่ตอนนี้แหละไปเอ้า เป็นหนี้ดีกว่าบ่เป็นหนี้ซะเนาะมันก็เฮ็ดให้เราตั้งใจหาเงินนั่นนี่หลายกว่าเก่า การที่บ่เป็นหนี้มันเฮ็ดให้เราขี้คร้านนะบัดนี้ โอ้ยหนี้สินกูก็บ่มีมันจะคิดแบบนั้นเด้อคนเนาะ หนี้สินก็บ่มีบัดนี้อ้าวสมมุติว่ากูหาเงินสมมุติว่าปกติกูได้อยู่เดือนหนึ่ง2-3,000 ดอลลาร์คันกูมีหนี้ กูจะตั้งใจหาเพื่อมา ใช้หนี้นั่นนี่นำ มานี่บ่มีหนี้ปุ๊บมันจะคิดแบบขี้คร้านนะ เห็นหลายคนโลดไผที่แบบบ่มีหนี้นะเขาจะเฮ็ดแบบขี้คร้านมื้อถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ มันจะเป็นแบบเอ้ามันก็คิดแบบนั้นนะโอ้ย เดือนนี้กูเอาไป500 เหรียญ ก็10 ล้านแหละเอา1,000 เหรียญก็20 ปลายล้านแหละกูอยู่ได้แหละ บ่ได้มีหนี้มีสินไปคิดหยังหลายนะ มันก็จะเฮ็ดให้เราแบบนั้น คิดแบบนั้นไปนะ มันต้องมีภาระนะคนเรามันจั่งแบบอยากหาเงินลองเป็นหนี้เบิ่งเนาะทุกคน อย่าสิว่าตัวเองบ่เก่งเนาะ ทุกคนเนี่ยก็เก่งเบิดทุกคนนั่นแหละอย่าสิว่าตัวเองบ่เก่งมีแต่ทุกคนลองเป็นหนี้ก่อนแล้วมันสิเก่งเองมันนะมันสิหาวิธีแบบมาใช้หนี้เองมันนะ ลองเป็นหนี้เบิ่งทุกคนมันก็เก่งเบิดนั่นแหละเป็นหนี้แล้วมันสิกระตือรือร้นเองมันนะ มันต้องหาอุ้ยกูต้องหาเงินมาใช้ให้มันแล้วเด้นี่ คันกูบ่ใช้หนี้นี่เขาก็สิมายึดรถกูสมมุติว่าคันดาวน์เรือนก็คันกูบ่ใช้หนี้กูก็สิบ่มีเรือนอยู่ กูก็สิไปอยู่วัดเช่าห้องแถวนั่นนี่อยู่เอ้าก็เลือกตอนนี้เลยซะ เป็นหนี้แต่ว่ามีบ่อนอยู่แต่ว่ามีรถใช้แต่ว่ามีนั่นมีนี่ไป บ่แม่นว่าเป็นหนี้แล้วเราบ่แม่นว่าบ่หาเงินใด บ่แม่นว่าเป็นหนี้แล้วได้เงินมาแล้วก็เอาไปเล่นการพนันนั่นนี่เอาไปเล่นเอาไปเที่ยวนั่นนี่เบิดไปซื่อๆ บ่แม่นแนวนั้นเนาะ ตอนนี้กำลังสิไปหาบ่าวโตนะทุกคนเนาะแล้วสิเข้าไปบริษัทที่ข้อยดาวน์โหลดนะสิเอาเอกสาร แล้วก็ สิไปเบิ่งรถ เบิ่งรถก็ต้องเบิ่ง EP ต่อไปบ่อยากถ่ายให้มันยาวเลยนะ เบิ่งรถนี่มันเป็นรถ ของหมู่ข่อยเองนะ หมู่ข่อยเฮียนนำกัน แต่พู้นแหละแต่น้อยพู้นแหละเดี๋ยวนี้ก็มาเปิดห้างขายรถใหญ่นั่นนี่ ราคามันก็โอเคนั่นนี่ก็เลยสิลองไปเบิ่ง มันก็เลยนัดมาว่า โอ้ยบักห่ามึงกูก็บ่ได้เห็นกับมึงเดินเลย มีแต่ว่ามึงมาหากูนี่ไป อันนี้ซะ ไปอันนั้น กินข้าวนำกูเลยไอ้สิเลี้ยงเบี้ยนั่นนี่ เอา ก็เลยสิเข้าไปเบิ่งรถเลยแล้วก็ตั้งไปยามหมู่เลยแล้วก็ หลายเวียกนะมื้อนี้ก็สิไปอัดเพลงใหม่เลย ไปหับแหว VVK ไปอัดเพลงใหม่นั่นนี่อีก ทางเข้าบ้านบาตูเนาะทุกคนเนาะ
สัมทางเขาหวยผิดเนาะ
เบิ่งไว้เด้อทางเข้าบ้านบาตู ใครกูหวยเพลง ทางเข้าบ้านบาตู
มันแน่นกว่าเนาะ
แล้วก็ทางอยู่ห้องบ่เพิ่งเนาะสำหรับใครที่อยากมาจูดรถก็เบิ่งทางเอาไว้เด้อ บ่หยอกเด้อทุกคน บ่เพิ่งก็พันง่ายเนาะยังอยู่บนเก่าอยู่หาห้องบ่ได้จักเทื่อ เศษเทือนก็ ยังยามฝนอยู่เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ได้เข้าใจอยู่ มันต้องถ่ายเวลาตอนนี้มันเข้าพรรษามันสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ได้นะทุกคน มันขึ้นกับคนถือเฮือนนะบ่ชนดอกเข้าพรรษาคันอยากเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดนั่นแหละ สมมุติว่าบ่มีเฮือนอยู่แท้ๆเอ้าเข้าพรรษาหลังคาหัวอุ้ยห้ามแปลงเฮือนเด้อเข้าพรรษา บ่ได้อีก ไปมา ส่งลูกซื่อๆแล้วก็สิมื้อแล้วสิกลับเมื่อซะ
ประมาณวันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้อนี้วันหยังวะ
แม่น มื้อนี้วันพุธ
นี่วันพุธประมาณ อีก 3-4 มื้อเนาะ ก็สิเข้าไปยามน้องชายเพิ่นเนาะน้องชายเพิ่นดีใจแล้วคันเอื้อยมานี่
บ่เอ่ยได้เงินหลายวะ
ขอเงินแหละ
ถึกเลขวะ
เตรียมขอเงินเอื้อยแล้ว พวกข่อยก็มีกัน3คนแหละทุกคนอ้ายเอื้อยน้องก็ได้พ่อแม่ก็เสียแต่น้อยพู้น พากันสู้ไปบุกบืนไปมาฮอดได้ใช่ไหมก็ถือว่า
ถือว่าดีแหละเนาะ
บุญแหละ คันบ่บางคนนี่ก็คันข่อยยังอยู่บ้านเก่าข่อยนี่ว่าอีหลีเขาย้านว่าข่อยติดคุกนั่นนี่แหละ ไปไหมไปเอารถ
ใกล้ๆกันก็นอกกับเพื่อนป่า
เบอร์ตู้เนาะตอนนี้
กันนอกมันมีเวลา
รถกระเพื่อนนี่เนาะทุกคนเนาะ ต้องถ่ารุ่น EP ต่อไปเลยทุกคนว่าข่อยสิเอารถหยัง ว่าข่อยสิไปเบิ่งรถหยังคือรถคันนี้ข่อยถือใจแฮงทุกคนก็บ่ต้องมาคอมเมนต์เด้อว่ามันบ่ดีจังซั่นจังซี่ข่อยศึกษามาดีแล้ว
ไปเลยบอกกับโตค่ะ
สิไปเลยหั่นแหละ
มา คนมาแต่ไทยอย่างเงี้ยสภาพคนมาแต่ไทย
ไป ເອກະສານລົດມຶງຊິເອົາບໍ່? ເອົາ ເຖິງ ຖືໄປ ບາງເທື່ອຕຳຫຼວດກັກ. ລົດເຂົາມັນຢາກແຂງເດີ ຄ່ອຍຂີ່. ອ່ະ ຖືແຕ່ນີ້ໄປກໍໄດ້ແຫຼະ ເຮຍເທຍ ເອົາຕຳຫຼວດກັກຫັ້ນນະ ປຶ້ມເຫຼືອງບໍ່ໄດ້ຖືມາຈັ່ງຊີ້.
ຢ່າພູດໄທໄດ້ໄໝ?
ໄປທຸກຄົນ ດຽວຊິເຂົ້າໄປບໍລິສັດ KB ກ່ອນເນາະ.
ຄ່ອຍປິດຕິ ປິດເປີດຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປຫາເງິນຖືກລອບທີໜຶ່ງ.
ນີ້ນ້ຳມັນ
ໄປສົ່ງລູກເປັນສະພາບ
ຮ້ອນ.
ໄປ ຂັບລົດເປັນຢູ່ຕິ? ວ່າຊິອອກລົດແລ້ວຊິຂີ່ມາເລີຍນະ ມຶງກໍຂັບຄັນນີ້.
ໂອ້ ມັນຊິຍາກຫຍັງສຳລົດ ອອໂຕ້ຕະວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ປານນັ້ນດອກ. ຖ້າເບິ່ງ EP ຕໍ່ໄປເນາະ ຊິໄປເບິ່ງລົດເນາະທຸກຄົນ. ກີ້ນ້ອຍກໍເລີຍວ່າ ມຶງມາຢາມກູແດ່ ບັກຫ່າ ມຶງມາກິນເຂົ້າເລີຍ.
ໂອ້ ກິນໜ້ອຍບໍ່? ໂອ້ ສິງ ສິງເວີຍ.
ກໍໄປກິນເຂົ້າເຮືອນມັນເລີຍ ເຮົາກໍຕາມໄປເບິ່ງລົດເລີຍ. ຄັນມັນຕົກລົງເລື່ອງລາຄົມລາຄາກັນນັ້ນນີ້ກໍບໍ່ເກີນທິດນີ້ດອກ. ໄດ້ເຫັນລົດໃໝ່ເຂົາແທ້ໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງໄປ ຖ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ ວ່າມັນຊິ ລອງໄປເບິ່ງລົດ ລອງຂັບຂີ່ນັ້ນນີ້ກ່ອນ. ແຕ່ວ່າຖ້າເບິ່ງ EP ຕໍ່ໄປເດີ EP ນີ້ EP ໄປອັນນະ ໄປປຸຄ່າລົດ ເອີຍ ໄປເອົາເອກະສານລົດຄັນນີ້ ເພາະວ່າເຂົາໃຫ້ໄປເອົາເອກະສານນັ້ນເດ້ ເຂົານັດ ເຂົາຝາກມາແຕ່ວຽງ.
ເອົາເຄື່ອງ
ໂອ້ ເຄື່ອງເມຍກູຕົວນີ້. ດຽວເຈີກັນຢູ່ບໍລິສັດ KB ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເອົາເອກະສານມາແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະວ່າ ໄດ້ກະແຈມາອີກດອກໜຶ່ງແລ້ວ. ເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນ. ບໍ່ ຕອນນີ້ຮອດບໍລິສັດແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ KB ໂຄດລາວສິນເຊື່ອ. ດຽວຊິເຂົ້າໄປເອົາເອກະສານລົດກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວແຕ່ວ່າຊິໄປຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງດອກເນາະ. ດຽວຖືກະເປົາໄປນຳກ່ອນ ຖ່າຍຢູ່ນີ້ລະ.
ສອບນີ້ໃສ່ສອບຮ້ອຍ.
ແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ລ້ານເປີເຊັນ ບໍ່ມີໜີ້ລ້ານເປີເຊັນ ກຳລັງຊິມີໜີ້ໃໝ່ລ້ານເປີເຊັນ. ເອກະສານໄດ້ມາຄົບລຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ກໍຄືເປັນກະແຈອີກດອກໜຶ່ງ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນ ຕອນທີ່ຂ້ອຍທຸບລົດນະ ເຫັນຫຼາຍຄົນຄອມເມັນວ່າ ປົກກະຕິລົດມັນກໍມີສອງກະແຈ ແຕ່ວ່າຄືເຮົາດາວເນາະ ລົດນີ້ມັນຈະຢູ່ບໍລິສັດໜ່ວຍໜຶ່ງ ເຂົາຈະບໍ່ໃຫ້ເຮົາສອງໜ່ວຍເລີຍ. ແລ້ວກໍເອກະສານນີ້ເຂົາຈະເປັນແບບບັດປອມ ຕົວນີ້ກໍບັດແທ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເນາະ ດຽວໃສ່ເບິ່ງເດີ ແຕ່ວ່າຊິປິດໄວ້ເນາະ ເອກະສານ.
เอกสารอยู่ลาวจะเป็นแบบนี้นะเป็นบัตรแข็งแล้วก็มีปึ้มเหลืองๆเนาะ ปึ้มเหลืองทำมีแล้ว นี่เนาะเรียบร้อย
ใส่ได้มันใส่ได้อยู่บ่ได้รีโมท
1,000,000%
บ่ลองหมอรถตัวนี้ก็สัตว์
ก็ใส่ได้แหละถ้าใส่ไม่ได้ก็มีแต่เปลี่ยนถ่าน ไป แล้วเรียบร้อยบาทนี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งรถอีกคันใหม่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะไปกินข้าวอยู่พุ่นเลย ใครอยากเห็น คลิปไปเบิ่งรถเบิ่ง EP ต่อไปเด้อทุกคน EP นี่สิให้ทุกคนเบิ่งซับนี้พอก่อนเนาะเพราะว่าอยากให้คนแบบ ต้องไปเบิ่ง EP 2อ่ะเอ้ยมันสิเบิ่งรถหยังวะบักห่าบิ๊กมันสิเบิ่งรถหยังวะมันเสร็จหยังวะทำอิฐว่าสิบ่บอกได้ว่าสิไปเบิ่งรถนั่นนี่ให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ แต่ว่าสิลงคลิปต่อก็เลยเบิ่งคลิปนี้จบเลยก็คลิป เบิ่งรถมาเลยยาวเลย ไปทุกคนอันนี้บ่ได้แม่นคอนเทนต์ไหน บ่แม่นคอนเทนต์นั่นนี่ได้เลาะเบิ่งรถแต่ละคันเลาะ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 เบิ่งเป็น10 20คลิปเลยก็บ่เอานะอันนี้บ่แม่นเด้อ คือเบิ่งปุ๊บคันถูกใจก็เอาปรับเลย บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าจะเห็นน่าจะเห็นดอกคลิปบาโตขับรถอีกคันนี่แล้วค่อยขับอีกคันหนึ่ง แต่บ่แม่นมื้อนี้ดอกบ่ฮู้ว่าเป็นสิเป็นมื้อใด เอาบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าโอเค let's go สั้นๆนะคลิปนี้10-20 นาทีได้ใจความ บ๊ายบายเสาร์ปีนี้เป็นศิลแล้วกำลังจะเป็นหนีใหม่